เราซื้อเคสใหม่ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
นี่ยังข้ามนี่ยังข้าม
ขณะนี้
เป็นนักน้อย
เป็นอะไรดี
ถ่ายรูปเหรอคะเปิดกล่องเปิดกล่อง
ครับ
ถ่ายรูปไป
นี่มาเจออุ๋งอิ๋งแล้วนะ
ขอรูปเดียว
นี่มาทำมาทำให้แล้วนะนี่
ครับ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคุยกับ
ว้าว
แม่ไหมเนี่ยคุยกับแม่
ขออนุญาตนะคะ อันนี้
เดี๋ยว
นางคนนั้นคนนั้นทำบุญนำเพื่อขึ้นบ้านใหม่มีผู้คนฝากเงินมา
อ๋ อ จ้า
เพิ่นอย่าว่าน้ำหนูนี่ เออ
เจบีไม่ใช่ละ
พูดได้ดิจับมือจับมือหน่อยไหม
สาธุเฮงๆปังๆปีใหม่เด้อไปกระไดร่ำร่ำรวยรวยให้โชคให้หมาน ปีหกแปด
พี่หลอด
มีแต่ปลอดแล้วตอนนี้
มีต้องมีศรีสะเกษต้องมาทุกงานอยู่แล้ว
แม่ลำไยสกอตแลนด์
แม่ลำไยสกอตแลนด์
เจ้าเก่าเจ้าเดิมพ่ออีก
ของเมื่อวานนี่ทำหรือยัง ของเมื่อวานทำยัง
เมื่อวานน่าจะ
บ่ได้บอก
ฮะ
จำบ่ได้จ้ะ
คนงานไป คนงานไป
แม่ลำไยสกอต
คอยหาแต่มาเจ้าถามอย่างคอยคันเจ้าถามว่าเมื่อวานเลขออกหยังเจ้าเสียคอยก็บ่รู้
ฉันอยู่นี่
เปิดพอดี
พี่หมอน
พี่หมอนนนทักนี่เหรอ
อุ้ย
เอ้า
อยากขี่กวางมาก
เดี๋ยว
เลยนะ กวาง
เอากวางคือห้องฮีฮี
กวางบ่
กวางก็ของฮีฮี
กวางนามา
โอ้กวางนะโอ้โอ้
ความจริง
เฉินแฮง
จี้
ฮะ
พี่แองจี้ใส่แมสเป็นอะไรอ่ะไม่สบายเหรอ
เป็นเกย์ครับ
แองจี้
นะ
แองจี้เวลาแม่เรียกที่บ้าน บอกว่าไงนะ
ครับผม
แม่แม่
อ๋อแม่
เวลาแม่เรียกว่าไง
จ้าแม่
เวลาพ่อเรียกล่ะ
ครับผม
บักลาจะไปใช้ลูก
เวลาแฟนเรียก
เตะบอลครับ
เจ๊บอลครับ
เวลาแฟนเรียกล่ะ
อุ้ยเศร้าเนี่ยถอยอยากไอ้เขา
โอ้ยรุ่นนี้ไม่ต้องอาย เราลองพื้นหนาอยู่แล้ว
อุ้ย
เจ้าเด้กันแท้
คอย
แม่เอิ้นบ้างไหน
คอยสิน้ำหาเน่น
โอ้ย
อยู่นี่จ้ะ
เราอยู่เป็นจรักแล้วอาชีวะโน่นคูนจำได้บ่มือนะฮะขาวๆหันไหม
เราบ่มาหาเจ้าดอก
มา
เราบ่มาค้นเฮา
อุ้ยตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วพอข่อย
เราบ่มาผู้เฒ่า
เป็นแนวนี้
อยากกินก๋วยเตี๋ยวหอนๆเนาะ
ว่าสัตว์ละพอ
คนยังไม่มาหรอกเพิ่งยังไม่ทุ่มเลย
ไปซดก๋วยเตี๋ยวก่อนได้ไหมอ่ะ
ขืนเร็วเถอะเอา
เวทียังไม่เสร็จเลย
โอ้เดินดีมากเลย
อุ๊ย พี่น้อง เบิ่งเดินบัดนี้ ขออนุญาตโตนเวทีเด้อจ้า
แท็กซี่เลยเนาะเราเฮ็ดเวียกแล้วเราไปได้ไอ้คลิปแบบพี่น้องเบิ่งฝากนะครับช่องบอลคนขับรถบัสนะครับ อันนี้ช่องหยอง ช่องหยัง
ตอนนี้เวทีก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
พิมพ์เลยบอลคนขับรถบัสโอ้ได้หาพันแล้วบอกห้อยนี่หลายก็ป่ารักของน้าพวกนั้นนี่ไหม
บรรยากาศ บรรยากาศวันนี้นะครับ พื้นที่แบบดีมาก ตอนนี้ก็พ่อแม่พี่น้องกำลัง มาทยอยปูสาดปูเสื่อกันนะจ๊ะ ฝากมาเด้อจ้ะ สวัสดีครับ
ยุง
พี่อุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิงลูกหลาแม่นอยู่บ่
จ้า
มาใกล้ๆแม่แน่ลูกหลานี่
ได้จ้ะ เดี๋ยวคราวหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ
ห้องเพิ่นมาหาข่อยอยู่ข่อยอยากข่อยอยากหาเพิ่น
ฮะ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหาคราวหนึ่งค่ะแม่
ค่ะ
ได้รับกระปู
อ๋อ ได้ลาบปลาทู
กับปิ่งกับปูมาฝาก
ว้า ขอบคุณมากจ้ะ เดี๋ยวเอาให้น้องค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมอบให้น้องนำ
แม่สุภาพมาบ่
แม่สุภาพหรือยังเวทีจ้ะ
สัญญาสุภาพ
อะไรพี่บอล อะไรคะ
ครับ
นึกว่ารถพี่บอลเสีย
ไม่ใช่ หลายวันแล้ว จนเสร็จแล้วอันนี้รถ
เอาก็ซื้อบัตรก็คือบ่ซื้อบัตร
บ่ได้เด้อบ่ทันได้
จำหนา ใช่แค่นี้ก็ได้แล้ว
อลิส สวัสดีครับ อลิส อลิส ยิ้มสวย อี โอ๊ย
หลุดอีกแล้วเนี่ยแม่จะผูกยังไงดีเนี่ย
ผูกโบว์ใหม่
ผูกยังไงให้
มาป้าจี้ผูกให้มา
ขอบคุณค่ะ ผูกยังไงให้มันอยู่ดีมันหลุดบ่อยมาก
สวยจังเลยอะ พี่ป้าจี้ยืมใส่ได้ไหมอะ
ต้องอีก ต้องอีกทบเลยไหมพี่
ป้าจี้ยืมใส่ได้ไหมคะ?
มันหลุดบ่อยมาก
อะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะป้าก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวใส่หมวกใหม่ก่อนลูก มานี่ก่อนเห็นไหมเนี่ยหลุดแล้ว มานี่ก่อน มานี่ก่อน
ใช่มองไหมใช่มองไหม
มานี่ก่อน ใส่หมวกใหม่ก่อน
อุยจะเออ
อุ๊ย เดี๋ยว อย่าเพิ่ง
เห็นไหมไปที่เต็กให้
อ้าว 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 เพิ่นหมุน เพิ่นหมุน เพิ่นหมุนเข้าไปแหม
ใส่แบบอลิสบ่ใส่ชุดแบบอลิสบ่
โอ๊ย
ว้าย
โอ๊ย ๆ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 
บอกพี่โยอย่าโดด อย่าโดด
โดนเลย โดนเลย
เจอตัวจริงที่ผิวงามเลยขอจับไปเด้อ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
งามนะ
ไอค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน
สวยบ่แม่ พี่ไอจี้สวยบ่แม่
สวย ผิว ผิวงามงามยังว่า
สวยหรือหล่อ
แม่น
แม่บี แกล้งมาก
ผิวนิ่มนิ่มดูดิสวย
แม่หนูเฮ็ดนาอยู่เดะ
สวย เห็นบ่แม่เราบอกแล้วว่าสวย
แม่นบ่ อุ๊ยแม่
เออ
แม่เลาเว้าความจริงแม่นบ่
แม่น อั่น เป็นติดตามในชื่อกดให้ตลอดเลยเห็นนะ
อ๋อขอบคุณครับ
เห็นถ่ายรูปถ่ายหยังแต่งหน้าอุ๋งอิ๋งก็ โอ๊ย เบิ่ง
ขอบคุณมากครับ
เออ ตัวจริงอุ๊ย เพิ่นน่ะผิวงาม งาม
ที่หลายเห็นเนาะคือแขกเห็นเนาะแค่หก
อันไหนแม่คือแขกบ่
อันก็แม่นี่ล่ะอุ้งยิงคนงามกว่าแม่
อ๋อ
แม่อยากอาย
โอ๊ย อุ๋งอิ๋งงามคือ อุ๋งอิ๋งงามคือแม่เลาว่ะ
งามกว่าแม่เอาใหม่เด้อใหม่แม่
<laughs>
เอาให้ทายมาอีกแม่ของหามันค่ะแม่จ้ามือแม่จ้า มันนิ่งเล่นไม่ได้
โอเคโอเค
แม่แม่เพิ่นสะออนเลยค่ะเพิ่นสะออนลูกสาวหลายนะฮักบ่แม่
ได้ได้ หนาฮักหนาฮักหนาฮักจนมาป่าแล้วไปทางไหนก็มาหาแต่เพิ่น
พู้นน่ะ ไกลปานใดก็ไป
ไปหนาวก็ไป
แม่อยู่ไสนะจ๊ะบ้านอยู่
แม่น
นี่อยู่รออำเภอนี่แหละจ้ะอยู่บัน
ไสจ้ะ
อ๋อ
ทุ่งลำพอง
ค่ะ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้ะ
ไปใส่กับน้ำไปน้ำไป
ไป
พู้นน่ะ เบญจลักษ์มื้อนั้นไปบ่
ไปเบิด
พู้นน่ะ
แต่แม่ไม้นั่นไห้น้ำเพิ่นเพนลองเพลงออกเวทีจังสิไห้ไห้
ค่ะ
ยาบัวเจาะมาแม่
โอเคค่ะ พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้าฝากช่องแองจี้
ยาบัว
ช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋ง ลำเพลิน OFFlCAL ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ